สนับสนุนโดยบริษัท UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการ ที่ภัทราวดีเธียเตอร์ ที่นี่ยังมีโรงละครที่ได้มาตรฐานระดับสากล เพื่อใช้ในการแสดงละครเวทีทั้งไทยและไทยร่วมสมัย และทางฝั่งตรงข้ามของภัทราวดีเธียเตอร์นั้น มีอาร์ตแกลเลอรี่ที่ชื่อว่า Club Art by The River อยู่ในส่วนของร้านอาหารมังคุดคาเฟ่ เป็นศูนย์รวมศิลปะและกิจกรรมเวิร์กช็อปด้านศิลปะ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับฝีมือของเพื่อนๆ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย
เห็นแล้วอยากทำแล้วสิคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาครูสอนศิลปะทางด้านนู้นกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ะ
วันนี้ครูแอนเตรียมดินมา เด็กๆรู้จักดินเหนียวไหมคะ
รู้จักครับ
รู้จัก
ดินเหนียวเป็นดินมาจากธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะมาเอ็กซ์ไซส์กับดินเหนียวกัน อ่ะ หยิบไปคนละหนึ่งก้อนนะคะ
แหม น้องต่อน้องการและน้องแก้วดูท่าจะชอบงานศิลปะมากเลยนะครับ แต่การทำงานศิลปะแบบนี้ต้องใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์กันซะหน่อย ไม่รู้ว่าน้องๆทั้งสามคนจะไหวกันหรือเปล่านะครับ
วันนี้นอกจากมีดินเปล่าๆแล้วเนี่ย เมื่อกี้เราเอ็กซ์ไซส์ดินกันแล้ว ครูแอนเตรียมกิ่งไม้มาด้วย
เอาละสิ มีอุปกรณ์กิ่งไม้เพิ่มเข้ามาอีก
อ่า มีกิ่งไม้มาให้เด็กๆดูซิว่าเจ้าดินกับกิ่งไม้เนี่ย
ชักเริ่มจะยากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
เราจะสร้าง เราจะต่อเป็นอะไรได้บ้างนะคะ
น้องแก้วท่าทางจะงงๆอยู่เลยนะครับ ส่วนน้องการและน้องต่อน่าจะพอมีแววด้านศิลปะอยู่บ้าง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับฝีมือของพวกเรา
เราต้องขอขอบคุณครูแอนมากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ ยินดีค่ะ
ช่วงต่อไปเราไปพบกับสาระดีๆจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันก่อน ในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปชมกันเลยครับ
หมอไฟฟ้าจะแนะนำให้รู้จักครอบครัวที่มีวิธีการประหยัดพลังงานไฟฟ้าแบบ สามอ สามอ คืออะไร ทำให้เราประหยัดไฟฟ้าได้อย่างไร อที่หนึ่ง อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้า ควรเลือกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงาน ต้องดูให้แน่ใจว่าเป็นชนิดที่ประหยัดไฟฟ้า ก็ง่ายๆ ดูว่ามีฉลากเบอร์ห้าหรือไม่ อที่สอง อาคาร สร้างความเย็นให้กับตัวอาคารโดยการปลูกต้นไม้เพื่อบังแสงแดด อที่สาม อุปนิสัย ปลูกฝังเด็กๆให้รู้จักการประหยัดในทุกเรื่อง ไม่ใช่เพียงประหยัดไฟฟ้า เพราะเราทุกคนมีหน้าที่ต้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติของเรา เพื่อให้คงอยู่กับลูกหลานของเราไปจนโต มาร่วมทำสามอให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณ และทุกๆครอบครัวเพื่อสร้างความมั่นคงของพลังงานสืบไป
ช่วงหน้า น้องๆจากแดนใต้ก็มีสาระดีๆมาฝากเช่นเคยครับ แต่ตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ แล้วกลับมาพบกันช่วงหน้านะครับ
เป็นไงสองคนแม่ลูกเตรียมตัวพร้อมกันหรือยัง รถไหนลูกขับรถไหมขับรถไหมร้อนนะลูกระวัง เออนอนก่อนนะลูกนะ
มีตรงไหนใกล้ที่สุดนะคะ
ไม่รู้ออกไปดูก่อนกันแล้วกันนะ
ทำไมอะคะ สตาร์ทสิคะ
สตาร์ทไม่ติดนะแม่ ไม่มีเลยแม่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยอ่ะ
พ่อเร็วๆสิคะ ถ้าลูกช็อกขึ้นมาจะทำยังไงอะ
เอาลูกกลับขึ้นไปบนบ้านก่อนดีกว่าไป
แต่วันนี้คุณมีอีกทางเลือกหนึ่งของการสื่อสาร
โอ้โหสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยอะแม่ โอ้ยนี่แม่ เอ่อนิรภัยโคราชจากปภแปดแปดวสอง
นิรภัยโคราชวสอง
มีคนตอบแล้วแม่ เอ่อมีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
รับทราบจากพิกัดที่แสดงบนหน้าจอปภแปดแปดอยู่ที่ถนนสายยี่สิบสี่อำเภอสูงเนินถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ขอให้ช่วยประสานรถพยาบาลมาตามพิกัดด่วนเลยนะครับ
ด่วนเลยนะคะ
นิรภัยโคราชรับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท UCI Corporation จำกัด